ฮัลโหลอ่าอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ อ่านะครับคาบนี้ก็เป็นการอัดวิดีโอนะครับ อธิบาย วิชาภาษาไทยนะครับ วิดีโอนี้ก็เป็นวิดีโอที่สองแล้วนะครับ ที่เราได้เจอกันนะครับ อันนี้ครูจะมาอธิบายเกี่ยวกับ บทอ่านที่สามนะครับ บทอ่านเรื่องทำไมเราต้องนอนนะครับ อ่าบทอ่านนี้เราจะใช้ในการทำแบบฝึกหัด อ่าสัปดาห์นี้นะครับ ระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบสาม นี่แหละ เป็นใบงานที่ ใบงานที่สามแล้วนะ บทอ่านที่สามนะครับอ่า ก่อนที่จะเข้าไปสู่ในตัวของบทความนะครับ ก็ ขอตามนะครับ ขอทวงงานก่อนนะครับ
เรื่อง
ซึ่งจากท้ายคลิปวิดีโอที่แล้วครูได้สั่งงานไว้นะครับ ไม่รู้ว่าได้ดูกันหรือเปล่านะครับอ่างานที่ครูได้สั่งไว้ก็คือการ ให้นักเรียนนะครับอ่าน อ่านบทความสองบทความอ่านบทอ่านสองบทอ่านที่ผ่านมา โดยการอัดวิดีโอแล้วก็ส่งมาในไลน์ส่วนตัวครูนะครับอ่าอันนี้คืองานเก่า ที่ได้สั่ง ไว้ในวิดีโอที่แล้วนะครับอ่านะครับ แล้วก็สำหรับสัปดาห์นี้ก็ ครูจะอธิบายเกี่ยวกับบทอ่านที่สามแล้วก็วิธีในการ อ่าน ซึ่งบทอ่านที่สามเนี่ยมันจะมีทั้งรูปภาพอ่าเป็น เป็น ใบความรู้มีทั้งรูปภาพและก็ใบความรู้ประกอบกันนะครับ ซึ่งจะมีเนื้อหาที่ มากกว่าสองบทอ่านแรกนะครับอ่าทีนี้ เรามาดูที่บทอ่าน มาดูที่รูปภาพรูปแรกเลยนะครับ มาดูที่รูปแรก รูปแรกอยู่หน้านี้ อ่านี่ครับบทอ่าน บทอ่านที่จะเรียนในคาบนี้นะครับ คาบ วันจันทร์อ่าวันจันทร์ที่เก้านะครับ บทความก็คือบทความที่ชื่อว่าทำไมเราต้องนอนนะครับ อ่ะ เอ่อวิดีโอที่แล้วจะยาวนิดนึงนะ เพราะว่าครูอธิบายไปสองบทอ่าน แต่ว่าบทอ่านนี้ คลิปนี้อาจจะสั้นลงกว่าวิดีโอที่แล้วก็คือจะมีแค่บทอ่านเดียวนะครับ แต่เนื้อหา ดูแล้วอาจจะเยอะกว่าสองบทอ่านที่ผ่านมานะครับอ่าลองดูกันนะครับ อ่ะอันนี้ก็เป็น เหมือนกับที่มาของบทอ่านนี้ก็รู้สึกว่าจะเป็น จะเหมือนกับ บทอ่านที่แล้วเลยนะครับ ก็คือมาจากหัวข้อ วิทย์สนุกรอบตัวนะครับ โดย ผู้ที่ ทำป้ายประชาสัมพันธ์นี้ขึ้นมาก็คือสสวทนะครับ สถาบัน ส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีและเทคโนโลยีนะครับ ซึ่งบทความนี้เขาทำงานวิจัยนะครับ เกี่ยวกับการนอนของเรานะครับ ก็บอกว่าการนอนงานวิจัยพบว่าเราต้องนอนเพื่อเพื่อช่วยให้สมองกำจัดของเสียออกไปได้ดีขึ้นนะครับ ซึ่งบทความนี้นะครับเขาขึ้นต้นคำอ้างแหล่งที่มาของบทความนี้อ้างอิงของเขาก็คือมาจากบทความที่ชื่อว่า Sleep Drive นะครับ อันนี้เป็นบทความของต่างประเทศนะครับ มีแหล่งอ้างอิงเรียบร้อยนะครับ ซึ่งบทความนี้ก็มีความน่าเชื่อถือเลยนะครับ น่าเชื่อถือจากมีแหล่งอ้างอิงจากมหาวิทยาลัยต่างประเทศ แล้วก็เป็นบทความที่ เป็นบทความที่สสวทเนี่ยได้เรียบเรียงขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้ลองดูในรูปภาพนี้มันประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ ในส่วนแรกนี้เขาบอกว่ามีอะไรบ้าง มีพลังงานสมองของเสียนี่คือการหลักการทำงานของสมองนะครับ เขาบอกอีกว่าสมองใช้พลังงานในการทำงานและมีของเสียเกิดขึ้นระหว่างการทำงาน ทีนี้หัวข้อนี้ก็คือลักษณะของสมองนะครับ อันนี้ระบบน้ำเหลืองไม่มี สมองไม่มีระบบน้ำเหลืองในการจัดการของเสียนะครับ น้ำหล่อเลี้ยงสมองและไขสันหลังนะครับ ไอจุดจุดนี้นะครับคือของเสียนะอ่าจำไว้ของเสีย เดี๋ยวเราจะไปใช้ในรูปรูปนี้ เดี๋ยวเราจะไปอ่านในรูปนี้ต่อ แต่สมองใช้น้ำหล่อเลี้ยง สมองและไขสันหลังในการกำจัดของเสียผ่านช่องทางระหว่างเซลล์ ช่องว่างผ่านช่องว่างระหว่างเซลล์ อ่านี่ดูการทำงานของสมองนะครับ เมื่อสมองเมื่อตื่นกับสมองตอนที่เรานอนหลับนะครับ อ่าอันนี้เป็นภาพภายในสมองจำลองภายในสมองของเรานะครับ ที่เห็นเป็นเส้นเส้นนี้มันไม่ใช่แม่น้ำนะครับ อันนี้จะเป็นเส้นเส้นน้ำหล่อเลี้ยงสมองและไขสันหลังของเรานะครับ อ่านี่แล้วก็ดูที่จุดสีแดงเมื่อกี้ ครูได้อธิบายแล้วว่าจุดสีแดงนี่ก็คือของเสียในร่างกายของเรานะครับ ซึ่งสังเกตดูว่าตอนที่เราตื่นอยู่เนี่ย ตอนที่เรายังไม่หลับนี่ของเสียในสมองของเราจะมีเยอะมากเลยนะครับ ตามเส้นตามท่อน้ำน้ำเลี้ยงสมองเนี่ยมันจะมีของเสียอยู่มากเลย ซึ่งเมื่อเราหลับนะครับ ของเสียเหล่านี้ก็จะถูกระบายออกไปนะครับ โดยเมื่อเรานอนหลับอ่ะดูแล้วนี่ก่อน ตอนที่เราตื่นเนี่ยช่องว่างระหว่างเซลล์แคบทำให้น้ำหล่อเลี้ยงสมองและไขสันหลังไหลได้ช้า ของเสียเช่นโปรตีนเบต้า โปรตีนที่ทำให้เกิดภาวะสมองเสื่อม จึงสะสมอยู่ในสมองของเราเยอะ ไอ้สีแดงนี่ก็คือสิ่งที่จะทำให้สมองของเราเสื่อมนะครับ อ่า แล้วก็ดูฝั่งตอนที่เรานอนหลับนะครับ ช่องว่างระหว่างเซลล์เนี่ยมันจะกว้างขึ้น ทำให้น้ำหล่อเลี้ยงในสมองและไขสันหลังเนี่ยมันไหลได้เร็วขึ้นดูลักษณะของ ท่อท่อในสมองของเราเนี่ยมันจะมีความกว้างกว่าฝั่งซ้ายมือนะ
แต่
อ่ามันจะทำให้น้ำมัน
ที่
ไหลได้เร็วขึ้น
ที่ เข้ามา
มันจึงกำจัดของเสียอย่างโปรตีนโปรตีนเบต้าเนี่ยที่มันทำให้สมองเราเสื่อมเนี่ยมัน
อืม
กำจัดได้ดียิ่งขึ้นอ่า
พอ
อันนี้ก็คือเหตุผลนะครับที่เขาทำ ป้ายประชาสัมพันธ์นี้ขึ้นมาป้าย
เลย
ป้ายให้ความรู้นี่แหละนะครับ
ถ้าเป็นคน
ก็คือจะสอนเราว่าทำไมเราต้องนอนจะบอกว่าทำไมเราต้องนอนนะครับก็คือ
เราไม่ไม่ไม่ ชั่วโมงนึง
เนี่ย นี่คือเหตุผลเลย หลักๆเลยนะครับก็คือ
ที่สี่
ถ้าเรานอนหลับเนี่ยมันจะทำให้เราเป็นยังไงอ่าเราจะไม่ทำให้เราเกิด ภาวะสมองเสื่อมนะครับอ่าเราจะมีความจำที่ดีมากขึ้นนะครับ ทีนี้นอกจากรูปภาพนี้แล้วเขายังมี
แต่ว่า
อ่าบทความนะครับ
มันไม่เหมือนกัน
บทความของสสวทเขียนขึ้นมาเพิ่มเติมอีกนะครับอีกหนึ่งบทความนะครับ
เราเองก็ ก็มาแล้วก็
เขาบอกเขาบอกถึงอะไรบ้างนะครับอธิบายถึงการนอนหลับนอนหลับหมายถึง
ไม่รู้ทำอะไร
สภาวะที่ร่างกายตัดจากการรับรู้สิ่งแวดล้อมก็คือร่างกายเราไม่รับรู้สิ่งอื่นๆแล้วนะครับตอนนอน
ไม่รู้อะไร
หรือมีใครรับรู้บ้างตอนนอนก็
ไม่รู้อะไร
เป็นความสามารถแต่ละคนนะครับอ่าแต่นี้ดูต่อนะครับและโดยปกติระหว่างการนอนหลับร่างกายจะไม่มีการเคลื่อนที่
เราก็ทำได้
แน่นอนนะครับถือว่าเป็นช่วงเวลาแห่งการพักผ่อนที่ดีที่สุดอีกทั้งยังช่วยซ่อมแซมเซลล์ผิวหนังหรืออวัยวะที่สึกหรอและยังช่วยปรับสมดุลสมดุลฮอร์โมนร่างกายด้วยนอกจากนี้ยังมีสารสำคัญสำคัญอ่าอันนี้ครับต้อง
เรื่อง
ติ๊กตรงนี้ไปอีกทีหนึ่งสารสำคัญสำคัญตรงนี้มันจะใช้ในข้อคำถามอีกหลายข้อเลยนะครับแต่เดี๋ยวที่เราจะเจอนะครับ
วัดกัน
สารสำคัญต่างๆที่ร่างกายหลั่งออกมาในช่วงระยะเวลาดังกล่าวถ้าคนเราอดนอน หรือนอนหลับไม่เพียงพอจะทำให้ประสิทธิภาพในการทำงานของร่างกายรวมทั้งผิวพรรณด้อยลง ระบบ อ่า การทำงานของ การทำงานของร่างกาย ผิวพรรณนะครับแล้วก็ระบบภูมิคุ้มกัน ภูมิคุ้มกันร่างกายของเรา ของร่างกายลดลงระบบการจัดเก็บความทรงจำหรือระบบประสาทจะมีประสิทธิภาพลดลงอ่ะอันนี้ก็พูดถึงข้อเสียต่างๆที่เกิดจากการไม่ได้นอนของคนเรานะครับโดยอวัยวะที่สำคัญคือฮิปโปแคมปัสนะครับจะทำหน้าที่ถ่ายโอนข้อมูลอ่ะ จะทำหน้าที่ถ่ายโอนข้อมูลที่เรียนรู้ในในระหว่างวันเข้าสู่ความทรงจำระยะยาว ซึ่งอวัยวะนี้ซึ่งอวัยวะชิ้นนี้จะทำงานตอนที่เราหลับเท่านั้นและจะทำงานได้ดีหากร่างกายได้รับการพักผ่อนอย่างเพียงพอนะครับ
ที่จริง ฉันเลือกเป็นข้างเตียง
ร่างกายพักผ่อนเพียงพอนอกจากนี้
ต้องจบ
การนอนหลับ เรามาดูที่นี่ก่อน ฮิป ดูอวัยวะชิ้นนี้ก่อนนะครับฮิปโปแคมปัสเนี่ยมันทำหน้าที่อะไร
จริง
ทำหน้าที่ถ่ายโอนข้อมูลในการเรียนรู้ระหว่างวันนะครับ หมายถึงว่าสิ่งที่เราไปทำมาทั้งวันนี้เนี่ย ถ้าเราไม่หลับถ้าเราไม่นอนนะครับก็คือ
เรื่อง
มันอาจจะมีความทรงจำบางส่วนที่ไม่ถูก ไปบันทึกนะครับเป็นความทรงจำระยะยาวนะครับอ่านี่คือประโยชน์ของ อวัยวะส่วนสำคัญก็คือฮิปโปแคมปัสนะครับหน้าที่ของมัน อ่าเมื่อกี้ถึงไหนแล้วเพียงพอ นอกจากนี้นะครับ นอกจากนั้นนอกจากนั้นการนอนหลับไม่เพียงพอยังส่งผลให้ ระบบการย่อยอาหารผิดปกติโดยร่างกายจะต้องใช้เวลามากขึ้นถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อ จัดการเก็บระดับน้ำตาลในเลือดหลังรับประทานอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรต การมีระดับน้ำน้ำตาลในเลือดสูงนานๆจะทำให้แก่เร็วอ่าอันนี้คือผลเสีย การมีน้ำตาลในเลือดนานๆจะทำให้ แก่เร็ว หากเราอดนอนนานหนึ่งสัปดาห์หรือนอนวันละสี่ชั่วโมง โดยประมาณร่างกายจะผลิตฮอร์โมนที่จำเป็นในการควบคุม
พี่แย่ง
ปริมาณกล้ามเนื้อและไขมันน้อยลงทำให้ร่างกายสะสมไขมันมากขึ้น
เรา เราสองพี่
อ่าอันนี้ใครนอนน้อยกว่าวันละสี่ชั่วโมงระวังนะครับ
เชิญที่ทำอะไร
หากคนเรานอน ไม่ถึงวันละแปดชั่วโมงร่างกายจะผลิตสารอ่าเจอสารอีกตัวหนึ่งแล้วเราก็ มาร์กเลยนะครับ สารเลปตินอ่านี่คือสารเลปตินสารเลปตินนะครับ
โอ้
ซึ่งซึ่งเลปติน มีบทบาทในการควบคุมความอยากอาหารอ่าควบคุมความอยากอาหาร ไฮไลท์ไปเลยควบคุม ควบคุมสารเลปตินทำหน้าที่ควบคุมความอยากอาหารนะครับเพราะฉะนั้น ขยายนิดนึง อ่ะเพราะฉะนั้น ยิ่งเราอดนอนนะครับเลปตินก็จะถูกผลิตออกมาน้อยลงทำให้เรามีความอยากเพิ่มขึ้นอ่าถ้าเลปตินมากนะครับความอยากของเราก็จะน้อยลงถ้าเลปตินน้อยความอยากอาหารของเราจะมากขึ้น สูญเสียโอกาสที่ร่างกายจะหลั่งโกรทฮอร์โมน อ่ะโกรทฮอร์โมนทำหน้าที่ ทำหน้าที่ช่วยให้เราดูอ่อนเยาว์ อ่านี่คือหน้าที่เจอสารอีกตัวหนึ่งครับสารโกรทฮอร์โมน โดยการสร้างสมดุลระบบการเผาผลาญอาหารและช่วยซ่อมแซมเซลล์ต่างๆอ่านี่คือหน้าหน้าที่นะครับหน้าที่ของโกรทฮอร์โมนดังนั้นการขาดฮอร์โมนชนิดนี้ผิวหนังก็จะหย่อนคล้อยและเหี่ยวย่นได้ในด้านของผิวพรรณในด้านของผิวหนังสารอีกตัวหนึ่งอ่ะนี่เจอสารอีกตัวหนึ่งสารเมลาโทนินมีบทบาทสำคัญ ในการป้องกัน การป้องกันผิวหนังจากสารอนุมูลอิสระต่างๆนะ สิ่งที่จะมาทำร้ายผิวนะครับ สารอนุมูลอิสระต่างๆ และสารเมลาโทนินจะถูกสร้างมากที่สุดในช่วงเวลากลางคืนขณะที่เรานอนหลับ ถ้าเราอดนอนหรือนอนน้อยก็จะทำให้มีการสร้างสารนี้ลดลงส่งผลให้เกิดการอักเสบหรือภูมิแพ้ของผิวหนังได้นะครับ ถ้าร่างกายเรามีสารเมลาโทนินน้อยนะครับ ดูย่อหน้าสุดท้ายนะครับ ย่อหน้าสรุป เทคนิคในการช่วยให้นอนหลับสบาย ควรหลีกเลี่ยงเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของคาเฟอีน เช่น ชากาแฟ หรือน้ำอัดลม เพราะคาเฟอีน อ่านี่เราน่าจะรู้นะ คาเฟอีนกาแฟเนี่ยมันจะทำให้เราตื่นตัว แล้วก็นอนหลับได้ยาก อ่าจึงแนะนำให้ดื่มชาคาโมไมล์นะครับ อันนี้ชาคาโมไมล์นะครับ ไม่ใช่ชาแต่อที่เรารู้จักนะ อันนี้เป็นชาคนละตัวกัน หรือนมอุ่นๆก่อนนอนก็จะช่วยให้หลับได้ดีขึ้นนะครับ นอกจากนี้ควรทานอาหารจำจำพวกมัน มันเทศนะครับ เหล่านี้นะครับ อ่า ซึ่งอาหารเหล่านี้เนี่ยข้าวกล้องขนมขนมปังโฮลวีตและผลิตภัณฑ์ผลิตภัณฑ์โฮลเกรนต่างๆ จะช่วยให้ร่างกายผลิตสารเซโรโทนิน อ่า เจอสารอีกตัวหนึ่ง อ่า เดี๋ยวเห็นสาร เป็นสารที่ช่วยให้นอนหลับได้ดีขึ้นนะครับ อ่า สารเซโรโทนินนะครับ อ่า อันนี้ก็เขาจะบอกที่มาของบทความนี้นะครับ มาจากวิษณุนะครับ แล้วก็ปรับมาจากสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ และเทคโนโลยี อ่า ทีนี้มาดูในส่วนของข้อคำถามนะครับ อ่า ข้อคำถามก็เหมือนเดิมนะครับ บทอ่านแต่ละบทอ่านก็จะมีข้อคำถาม ห้า ข้อใหญ่ๆนะครับ แล้วก็จะมีข้อย่อยประกอบนะครับ อ่า ดูที่ข้อคำถามนะครับ อ่า ข้อที่ สิบเอ็ด ถ้านักเรียนนอนไม่ค่อยหลับควรรับประทานอาหารชนิดใด เพื่อช่วยให้นอนหลับได้ดียิ่งขึ้น กินไข่ดาว สลัดผัก มันอบ หรือว่าหมูสเต็ก อ่ะ สเต็กหมูนะครับ ข้อไหนเอ่ย ซึ่งดูได้จากไหน ดูได้จากนี้ครับ เทคนิคในการช่วยนอนหลับให้สบายเนี่ย ลองอ่านย่อหน้าสุดท้ายนี่ใหม่อีกครั้งหนึ่ง เราสามารถทำข้อ สิบเอ็ด ได้นะครับ อ่า ต่อไปข้อ สิบสอง จากบทอ่านข้างต้นนะครับ พิจารณาข้อความต่อไปนี้ว่าใช่หรือไม่ใช่นะครับ สอง ข้อนี้ครับ สองคะแนน ข้อหนึ่ง การนอนหลับไม่เพียงพอส่งผลต่อความ ความจำของคนเรา อ่า ถ้าเรานอนไม่พอความจำของเราจะไม่ดีใช่ไหม ใช่หรือไม่ใช่นะครับ อ่า ข้อสอง การนอนหลับไม่เพียงพอส่งผลต่อโกรทฮอร์โมนทำให้ผิวหย่อนคล้อย อ่า จริงไหมนะครับ ใช่หรือว่าไม่ใช่ ข้อสาม นะทีนี้ จริงหรือไม่เราดูได้จากไหนอีกนอนหลับไม่เพียงพอก็มาดูตรงนี้นะครับดูจากผล อ่านี่ โกรทฮอร์โมนทำอะไรนะครับช่วยให้ดูอ่อนเยาว์ถ้าเรานอนไม่เพียงพอมันจะทำให้เกิดอะไรขึ้น จริงหรือไม่จริงอ่าการนอนหลับไม่เพียงพอส่งผลให้ระบบเผาผลาญอาหารทำงานแย่ลง จริงไหม อ่า ระบบเผาผลาญอาหารนี้อยู่ตรงไหนแล้วระบบเผาผลาญอาหารอ่านี่ไง สารสารเลปตินนะครับที่ช่วยในการควบคุมอาหาร จริงหรือไม่นะครับ มีอะไรอีกสารเลปตินอ่าไม่เพียงพอระบบย่อยระบบการย่อยผิดปกตินอกจากนี้อ่านี่การนอนหลับไม่เพียงพอยังส่งผลทำให้ร่างกายย่อยอาหารผิดปกติอ่า จริงหรือไม่จริงนะครับ ทำงานแย่ลงอ่ะเผาผลาญอาหาร แย่ลงอ่ะข้อที่สี่การดื่มการดื่มเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนเช่นชากาแฟรวมถึงชาคาโมไมล์ ทำให้นอนไม่ค่อยหลับ อืมตรงนี้ อ่ะตรงข้อสี่ย่อยนี้ นักเรียนอย่า หลงนะครับเขาพยายามเขียนให้นักเรียนสับสนนะครับเขาเขียนว่าการดื่มชาการดื่มเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนเช่นชากาแฟรวมถึงชาคาโมไมล์นักเรียนลองย้อนกลับไปอ่านตรงคำว่าชาคาโมไมล์เนี่ยมันช่วยให้ ช่วยอะไรร่างกายของเรานะครับ ต้องอ่านคำถามนี้ สองสาม รอบนะครับอย่าหลงประเด็นนะครับข้อข้อที่สี่นี้อ่าส่วนข้อที่ห้า ช่วงที่เรานอนหลับร่างกายจะผลิตสารเลปตินซึ่งช่วยป้องกันเซลล์เอ้ยซึ่งช่วยป้องกันเซลล์ผิวหนังจากสารอนุมูลอิสระ จริงไหมเขาบอกว่าสารเลปตินช่วยป้องกัน สารอนุมูลอิสระจริงๆสารเลปตินเนี่ยช่วยอะไร อ่าลองดูดีๆลองอ่านดูดีๆแล้วก็สารอะไรที่ช่วยป้องกันอนุมูลอิสระนะครับอ่า ต่อไป ขออนุญาตแป๊บหนึ่ง โอเค บันทึกอยู่ ข้อสิบสามพัชราเป็นดาราจึงต้องจึงดูแลรักษาหุ่นและผิวพรรณให้สวยงามอยู่เสมอด้วยการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอในทุกวัน การนอนหลับพักการนอนหลับช่วยทำให้เกิดการหลั่งสารชนิดใดบ้าง ที่ทำให้พัชราหุ่นสวยนะครับเขาย้ำว่าหุ่นสวยแล้วก็ผิวพรรณดี อ่ะ ไหลมันไปผิวสวยและ หุ่นสวยและผิวพรรณดีนะครับ มีสารชนิดใดบ้างที่ช่วยให้ผิวหุ่นสวยและก็ผิวพรรณดี จากบทอ่านเนี่ย สารที่ครูไฮไลท์มาเนี่ยที่เป็นสีแดงที่ครู ย้ำมาเป็นสีแดงเนี่ยมีสารอะไรที่ช่วยให้พัชราหุ่นดีแล้วก็ หุ่นสวย หุ่นสวย หุ่นสวยแล้วก็ผิวพรรณดีนะครับอ่ะ อ่ะมีสารอะไรบ้าง มีสาร แลบสารที่หนึ่งสาร นี้แล้วก็สารนี้นะครับอ่ะ หมดแล้ว สารสุดท้ายนี้เกี่ยวไหม ว่าสารสุดท้ายนี้ช่วยทำให้นอนหลับได้ดีขึ้นเกี่ยวไหม อ่า แต่เขาถามแค่ว่าทำสารที่ทำให้หุ่นสวยแล้วก็ผิวพรรณดีนะครับ อย่าตอบมาเกินเนาะอ่าข้อสิบสี่ นิ่มอดนอนอ่านหนังสือเตรียมสอบทั้งวันทั้งคืนติดต่อกันหลายวันเพื่อให้จำเนื้อหาไปสอบได้มากที่สุดแต่เมื่อเข้าห้องสอบนิ่มกลับ จำสิ่งที่อ่านไปแล้วไม่ได้นักเรียนคิดว่าเป็นเพราะเหตุใด อ่านี่นะครับเขานิ่มเขาไม่ได้ นิ่มเนี่ยคนอ่ะ
ไม่ได้
นิ่มเนี่ยเขาอดนอนนะครับเพื่ออ่านหนังสือไปสอบนะครับ แล้วก็พอถึงเวลาสอบเนี่ยเขาจำสิ่งที่ตัวเองอ่านไปไม่ได้เลยมันเกิดจากอะไร อ่าเขาถามว่า อ่านักเรียนคิดว่าเป็นเพราะเหตุใด เพราะอะไรนะครับ เพราะยังไงเพราะเขา เราจะเขียนตอบยังไงประมาณ
ก็คือจำนะ <laughs> เป็นยังไง รู้สึกแบบที่ทำก็
เพราะอะไร การนอนหลับ ยังช่วย
ยังไม่เป็นที่ อ่าเดี๋ยวให้ดู
อ่านี่ไง เราจะตอบได้ประมาณว่าเราเขียนว่า อ่าเราเขียนถึงสาเหตุที่นิ่ม อ่า จำสิ่งที่ตัวเองอ่านไม่ได้ก็เพราะว่านิ่มนอนพักผ่อนไม่เพียงพอ
ชื่ออะไร
นะครับ แล้วก็ทำให้อะไรความทรงจำของเขาแล้วก็
นั่ง
ลดลงอ่า แล้วก็อวัยวะอะไรที่ สำคัญในการทำให้ความจำเนี่ยถูกไปบันทึกในสมองของเราให้เกิดเป็นความจำระยะยาวนะครับ สมมุติว่า กลางวันเนี่ยถ้าถ้านิ่มเนี่ยเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับ เป็นอ่านตอนกลางวันนะครับแล้วก็กลางคืนก็นอนนะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับนิ่มก็คือ นิ่มก็สามารถที่จะจำ ความรู้ที่ตัวเองอ่านได้นะครับเพราะว่านิ่มเนี่ยร่างกายของนิ่มเนี่ยจะมี อวัยวะที่สำคัญก็คือฮิปโปแคมปัสเนี่ยมันจะทำงานในระหว่างที่นิ่มนอนหลับแต่นิ่มเนี่ย เขาไม่นอนนะครับก็เลยขาด อวัยวะฮิปโปแคมปัสของนิ่มเนี่ยก็ไม่ทำงาน ทำให้สิ่งที่นิ่มอ่านตลอดทั้งวัน ตลอดทั้งวันทั้งคืนเนี่ย ไม่ได้ถูกไม่ได้ถูกบันทึกเป็นความทรงจำระยะยาวนะครับ ลองเรียบเรียงดูนะ อ่าต่อไปนะครับข้อที่สิบห้าข้อสุดท้ายนะครับ บทอ่านนี้ น่าเชื่อถือหรือไม่เพราะเหตุใดก็เหมือนกับบทอ่านก่อนนะครับว่าให้เราดูตรงที่มาของบทความนะครับบทดูตรงอ้างอิงแล้วก็ตรงว่าดูตรงว่าใครเป็นคนที่เขียนบทความนี้นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมเลยว่าคำตอบก็ตอบได้สองแบบก็คือน่าเชื่อถือกับไม่น่าเชื่อถือนะครับถ้าตอบว่าน่าเชื่อถือก็ เขียนเหตุผลมาด้วยว่าน่าเชื่อถือเพราะอะไรถ้าใครตอบว่าไม่น่าเชื่อถือก็เขียนเหตุผลมาด้วยเหมือนกันว่าไม่น่าเชื่อถือเพราะอะไร อ่าโอเคนะครับเรียบร้อย สัปดาห์นี้ก็ นะครับขอให้นักเรียนลองทำดูก่อนนะครับลองทำดูก่อน ส่วนตรงไหนที่ทำไม่ได้ก็เก็บไว้ถามไปใน คาบที่สองคาบของวัน คาบวัน วันอังคารนะครับวิดีโอนี้ครูจะส่งในไลน์กลุ่มของเราวันจันทร์นะครับวันจันทร์ที่เก้านะครับ ส่วนคาบ วันอังคารที่สิบเราจะมาเรียนออนไลน์แล้วก็เราจะ ช่วยกันทำใบงานนี้เพิ่มเติมนะครับแล้วก็ตอบคำถามสำหรับบางคนที่ไม่เข้าใจ บางข้อนะครับหรือว่าอ่านตรงไหนไม่เข้าใจนะครับ แล้วก็ย้ำอีกทีนะครับเรื่องงานที่เราต้องส่งนะครับก็คือใบงานก็หนึ่งแล้วนะครับแล้วก็ที่อีกอย่างหนึ่งก็คือวิดีโอการอ่านบทความ นะครับตอนนี้มีบทอ่านสามบทอ่านแล้วนะครับอย่าสะสมนะครับเดี๋ยวมันจะเยอะเกินไป นะครับเดี๋ยวจะไม่ทันนะครับ อ่า ถ้าการลักษณะการส่งของวิดีโอครูก็บอกเลยนะส่งทางไลน์กลุ่มนะครับ อัดวิดีโอส่งแล้วก็เขียนอธิบายนิดนึงก็ได้ว่าวิดีโอนี้เป็นบทอ่านที่เท่าไหร่นี่เขียนอย่างนี้ก็ได้วิดีโอนี้บทอ่านที่สามเรื่องทำไมเราต้องนอนอ่าส่วนชื่อก็ไม่ต้องเขียนแล้วนะเพราะว่าเราส่งไลน์ส่วนตัวมาก็จะมีชื่อของเราอยู่แล้วนะครับ ก็สัปดาห์นี้ก็ บทอ่านนี้ก็จบขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับอ่าเดี๋ยวไว้เจอกันในคาบเรียนออนไลน์นะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์